สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมนะครับ วัดธนหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะครับ เป็นรุ่นที่ร้อนแรงมากนะครับปลุกเสกวันนี้เลยวันนี้ผมอัดคลิปวิดีโอในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับปลุกเสกเวลา เก้าโมงเก้านาทีนี่นะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ ไข่ปลา หกสิบห้า นะครับ ไข่ปลา หกสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญไข่ปลานะครับ ที่ล้อพิมพ์มาจากไข่ปลา สามสิบห้า นะครับ ไข่ปลา สามสิบห้า คือเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์คือไข่ปลา สามสิบห้า นะครับ ปีนี้ปี หกสิบห้า นะครับระยะเวลาผ่านมานะครับ สามสิบ ปีนะครับ ถึงจะมีเหรียญไข่ปลา หกสิบห้า นะครับ ด้วยการล้อพิมพ์มานะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าเป็นพิมพ์ที่อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับไข่ปลา หกสิบห้า เนี่ยจะมี สอง พิมพ์นะครับ จะมี สอง พิมพ์มีพิมพ์ครึ่งองค์กับพิมพ์เต็มองค์นะครับ แต่เหรียญไข่ปลา สามสิบห้า มีพิมพ์เดียวก็คือพิมพ์นะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้พิเศษยังไงอีกนะครับ อยู่ในวาระนะครับเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นยันพุทธซ้อนกับยันนะครับกับหลังพัดยศนะครับอ่าด้านหน้ามี สอง พิมพ์ ด้านหลังมี สอง พิมพ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ร้อนแรงมากๆด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมอัดในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันที่ปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับ ว่าสุดจริงๆนะครับ หลวงพ่อพัฒน์เปิดโบสถ์เสกให้เลยนะครับ เปิดโบสถ์เสกให้เลยนะครับ แล้วก็เหรียญที่อ่าเหรียญโอ้โหเหรียญแถมยกลังเนี่ยราคาทะลุ นะครับ ผมไม่อยากพูดราคายังไงลองไปดูเรื่องราคาลองศึกษากันดูนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเหรียญรุ่นนี้ไปถึงเท่าไหร่กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ เข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่เคยแอดไลน์ Eak Mongkol นะครับ เราไลฟ์ใน YouTube นะครับ YouTube เนี่ยนะครับไม่มีช่องทางในการติดต่อไม่มีช่องแชทนะครับ ฉะนั้นนะครับเราต้องแชทกันคุยกันนะครับใน ไลน์แอดนะครับ กรุณาแอดเข้ามาในที่ เปิดโปรแกรม ไลน์ นะครับ พิมพ์เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์มาเลยนะครับ มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับนี่นะครับแอด Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับแอด Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาร่วมประมูลกันนะครับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดจะมีทุกทุกวันศุกร์นะครับหนึ่งอาทิตย์มีครั้งเดียวนะครับทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีเรามีนัดกันเจอกันในไลฟ์สดนะครับอย่างวันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่เก้าเดือนเก้านะครับฉะนั้นวันศุกร์นี้นะครับหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับเรามาพบกันในไลฟ์สดกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไข่ปลา 65 นะครับแล้วผมแง้มนิดนึงนะว่ามีรายการลุ้นเนื้อด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะตรงเนี้ยให้ดูสักสักประมาณสิบเหรียญแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวแกะแถมยกลังให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะแกะตรงนี้สักอ่า สักสิบเหรียญเนาะนะครับถามว่าลุ้นได้ถึงเนื้ออะไรนะครับในเนี้ยเขาใบรายการยังไม่ออกฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าในในเนี้ยในหนึ่งลังเนี่ยจะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำทุกองค์หรือเปล่าทุกลังหรือเปล่านะครับจำนวนการสร้างลังธรรมดาแบบที่ผมที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านเนี่ยนะสติกเกอร์อย่างเงี้ยจะเป็นสีส้มนะครับลังธรรมดาเนี่ยนะครับจะจัดสร้างนะครับสามร้อยลังนะครับลังชนวนจัดสร้างสองร้อยลังฉะนั้นนะครับไม่น่าจะพอกับสิทธิ์ของหลวงพ่อพัฒน์อย่างแน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าพิเศษอีกหนึ่งอย่างคืออะไรนะครับ พิเศษก็คือนะครับผู้สร้างนะครับพี่เกิดนครสวรรค์เนี่ยนะครับเขาได้นะครับ ใส่เหรียญทองคำนะครับทั้งหมดเขาทำเหรียญทองคำเอามาอยู่ในลังลุ้นทั้งหมดสี่ สี่เหรียญนะครับเหรียญสองเหรียญนะครับอยู่ในลังลุ้นธรรมดาอีกสองเหรียญอยู่ในลังลุ้นนะครับอยู่ในลังลุ้นชนวนนะครับฉะนั้น ลังพวกนี้นะครับในสามร้อยลังเนี่ยจะมีนะครับเนื้อ เนื้อที่ที่เอาไปแลกเนื้อทองคำได้เนี่ยนะครับ อยู่สองเหรียญนะครับอยู่ลังลังไหนก็ไม่รู้แหละต้องมีสองลังในสามร้อยลังมีสองลังนะครับอาจจะอยู่ในลังของตรงนี้หรืออยู่ในลังลุ้นที่ผมจะเปิดให้พี่พี่ๆได้เช่าบูชากันในไลฟ์สดนะครับ ถ้าอยากเช่าในแบบลุ้นนะครับในราคาที่ผม ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์นะครับหรือ add ไลน์ Eak Mongkol มาดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเป็นการตัดราคาของพี่ๆท่านอื่นไปนะครับไลฟ์ไลฟ์อื่นเขาอาจจะเอ้ยตัดราคาผมหรือเปล่านะมาขายราคานี้ผมบอกอยู่แล้วนะครับผมไลฟ์สดมาสักประมาณเกือบๆน่าจะสองปีแล้วแหละสองปีสองปีประมาณนี้นะครับอ่า บอกเสมอนะครับผมขายตามทุนนะครับราคาตลาดก็มีบ้างนะครับแล้วก็ทุนผมได้มาสูงผมก็ขายสูงนะครับขายแพงนะครับทุนผมได้มาต่ำผมก็ขายต่ำนะครับไม่มีแบบว่าอ่าเฮ้ยดูช่องนู้นมาไปตัดราคาช่องนู้นช่องนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับใครไม่มีใครเขาเอาต้นทุนตัวเองมาตัดเอ้ยเฉือนเนื้อตัวเองเพื่อที่จะแบบโอ้โหแล้วยิ่งเป็นรุ่นนี้ด้วยนะครับศักดิ์ศรีนะครับไข่ปลานะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเปิดโบสถ์เสกนะครับเปิดโบสถ์เสกนะครับโปรดฟังอีกครั้งนะเปิดโบสถ์โบสถ์เสกนะครับปกติถ้าไม่ใช่รุ่นที่เป็นบอกตรงๆเลยก็ได้นะถ้าไม่ใช่รุ่น พี เอส จี เอ นี่ไม่ค่อยได้เปิดโบสถ์เสกนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่แบบว่าอ่านั่นแหละนะครับส่วนมากก็จะไปปลุกเสกกันที่แบบอ่าอ่าที่หลวงพ่อพัฒน์ท่านจัดในจัดให้นะครับจะมีมีมีจุดที่สำหรับปลุกเสกให้ที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีเหรียญสำคัญสำคัญหรือว่าพิธีสำคัญสำคัญถึงจะเปิดโบสถ์ให้นะครับเพราะว่านะครับไม่อยากให้นะครับวัตถุ ได้เสื่อมสภาพไปก็คงเอาไว้ให้อยู่นานๆนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวนะครับผมจะแกะลังลังนี้แล้วก็หยิบออกมาสักสิบลุ้นเขาคะมาให้แล้วเนาะเขาเคล้ามาให้แล้วนะครับเขาใส่เนื้อเนื้อเขาคะให้ทุกขั้นตอนนะครับการจัดสร้างนี้ชัดเจนมากๆนะครับไลฟ์สดทุกขั้นตอนนะครับจะเขาเนื้อทองคำที่มีสองเหรียญในลังลุ้นเนี่ยเขาก็เค้าให้หมดนะนะครับเขาจะเหลือเขาเขาจะสร้างประมาณว่าเนื้อเงินอะไรเงี้ยเนื้อเงินสองร้อย อ่าไม่ใช่สองร้อยเก้าสิบแปดเหรียญเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อทองคำสองเหรียญใช่ไหมเขาก็ ทำเหมือนกันแล้วก็เขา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 แล้วก็หยอดทีละลังทีละลังทีละลังฉะนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่านะครับอยู่ตรงไหนนะครับเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าอยู่ลังไหนแต่มีลังมีสองลังแน่ๆไม่ลังใดลังหนึ่งนะครับอาจจะอยู่ในช่อง Eak Mongkol ก็เป็นได้นะมานะครับเดี๋ยวแกะดูเลยแล้วกันนะครับ มานะครับอ่าลืมนี่นะครับเป็นตัวแถมยกลังที่บอกว่าราคาสูงๆน่ะนะครับเดี๋ยวจะแกะไว้ที่ไว้แกะทีหลังเนาะไว้ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะนะครับใครที่เข้ามาดูยังไม่เคย add ไลน์ Eak Mongkol นะครับฝากด้วยนะครับ add ไลน์ Eak Mongkol เออสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะเพิ่มเพื่อนแล้วกดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเพิ่มเพื่อนให้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอามาใกล้ๆอย่างนี้สักทีหนึ่งอ่ะสแกนได้เลยกดกดหยุดคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สแกนได้เลยนะครับอ่ะฝากด้วยนะครับมาลุยนะครับมานะครับซีนเดิมนะครับยังไม่เคยแกะแน่นอนนะครับเพิ่งรับพระมาวันนี้เลยนะครับผมวิ่งไปนครสวรรค์ให้เลยแล้วก็ลุยนะครับแกะให้เลยนะครับปึ๊บ มาขอให้ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับมา ลุยลุยลุยนะครับ ตัดนะครับ แล้วก็ตัดนะครับแล้วก็ลอกอันนี้มันหน่อยนะครับเผื่อเอาไว้หวายขาดเลย แม่เอ้าไม่ลอกก็ได้ตัดเลยนะครับ ไม่ลอกแล้วไม่ลอกแล้วนะครับไม่ลอกแล้วตัดเลยอย่าลืมนะครับวันนี้สองทุ่มสามสิบนาทีพบกันได้ในช่อง Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet มานะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนแหละนะครับจับออกมาสักสิบลุ้นแล้วกันเนาะ หนึ่ง สี่ห้า ห้านะครับห้า แปดเก้า เก้า เอาจกลงมาข้างล่างนะครับอันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปนั่งแกะเล่นก่อนอันนี้นะครับเผื่อเจอเนื้อทองคำนะครับ ประมาณนั้นนะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมแกะให้ดูสักสิบลุ้นนะครับ แกะให้ดูสักสิบลุ้นแล้วก็เป็นตัวแถมหนึ่งลุ้นนะครับ เป็นตัวแถมหนึ่งลุ้นนะครับ ในเอ่อตัวแถมยกลังก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับนวะหน้ากากเงินนะครับลงยานะครับหน้าหลังเป็นพัดยศหน้าหลังเลยนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้พิมพ์ไหนมานะครับเดี๋ยวผมซูมกล้องก่อนแป๊บเดียวนะครับ ทำกล้องซูมๆก่อนนะครับฟืบ นี่นี่ชัดเจนนี่มันต้องอย่างนี้วันนี้มันต้องอย่างนี้มาดูลุ้นแรกกันเลยนะครับไปแบบไวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะได้พบกันแบบสนุกๆเดี๋ยวผมแกะอันนี้ไว้ก่อนเลยดีกว่า นะครับหนึ่งลุ้นนะครับ จะได้ไปแบบไวๆนะครับหลังอ่าไม่ใช่แค่มีแค่รุ่นไข่ปลานะครับสำหรับคืนนี้นะครับใครที่อยากได้เหรียญปีจอของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเหรียญอ่าเหรียญที่หลวงพ่อดำริสร้างนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้มีให้แบบว่าเปิดเนื้อแบบราคาเบาๆอยากได้เนื้อไหนก็จิ้มเอาเลยนะครับมีมีถึงเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลุยกันได้นะครับคืนนี้มีเหรียญปีจอให้ด้วยนะครับเหรียญเนื้อล่างๆก็ราคาเบาหน่อยนะครับเนื้อบนก็เป็นรายการประมูลบ้างเปิดราคาบ้างก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีรายการเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะหมดหรือเปล่านะหมายถึงเวลาอาจจะดึกหรือเปล่านะครับวันนี้ผมแนะนำเลยนะครับพี่ๆที่ดูช่องผมและติดตามช่องผมไว้นะนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็นะครับก่อนจะขึ้นไลฟ์เนี่ยกินกาแฟรอเลยนะครับแล้วที่บ้านถามว่าเอ้ยเอ้าจะนอนแล้วทำไมกินกาแฟนะครับบอกเลยนะครับว่าวันนี้ดึกยาวนะครับ เอกมงคลพูดได้คำเดียวว่ายาวนะครับติดตามได้เลยนะครับแล้วก็นะครับมีเหรียญมีพระผงรุ่นหนึ่งด้วยนะครับผมไปติดตามและไปหามาได้ในราคาเบาๆด้วยนะครับเป็นเนื้อล่างๆเป็นเนื้อบนๆก็มีให้เช่าบูชานะครับตะกรุดทองคงทองคำนะครับเป็นพระผงนะครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีแบบไหนแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว นี่นี่ นี่ นี่ นะครับราคาเบาๆวันนี้นะครับโอ้โหเขาเล่นกัน ร้อนแรงนะครับ รุ่นละสองร้อยห้าสิบนะ นะครับไปเปิดลุ้นกันมาสองร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบกันใช่ไหมนะครับวันนี้ผมมีให้ในราคาเบาๆด้วยนะครับพระศิวลีนะครับทีมเสือสิบเอ็ดตัวนะครับ ทีมพี่เสือทีมพี่เสือทีมพี่เสือนะครับนี่นะครับพระผงพระศิวลีนะครับ ไม่อยากจะพูดนะครับว่าทีเด็ดนะครับคืนนี้มีทีเด็ดให้แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ขึ้นหมดหรือเปล่านะนะครับแล้วก็มีเจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าสัวนี่เจ้าสัวเดี๋ยวเอาดูให้ดูเจ้าสัว เอายาแดงให้ดูเลยนะครับนี่เอาฝั่งเพชรให้ดูดีอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะไม่สุดเดี๋ยวจะไม่สุดนี่นะครับเดี๋ยวจะไม่สุดนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยนะครับวันนี้มีรุ่นนี้ด้วยนะนี่เจ้าสัวนะครับ สร้างน้อยนะครับนี่เลขสองเลยเห็นไหมนี่นะครับต่อพิเศษต่อโค้ดพัดด้วยนี่นะครับ นะครับตรงนี้เรืองแสงด้วยนะนี่ใบรายการอยู่ตรงนี้นะครับ ฝังพลอยนะครับต่อโค้ดพิเศษเรืองแสงหรือเปล่าเนาะ นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะว่าเดี๋ยวไปดูในไลฟ์เนาะเรืองแสงไม่เรืองแสงนะครับเลขสองนะ นี่ลงยาแดงฝังเพชรนี่นะครับตรงนี้แดงไล่ขึ้นไปเป็นชมพูนะครับฝังเพชรนะเอ้ยฝังเพชรหรือฝังพลอยเดี๋ยวเดี๋ยวดูใบรายการก่อนฝังพลอยนะครับโอ้พูดเดี๋ยวพูดไปว่าเออเพชรมันราคาแพงนะอ่าฝังพลอยนะครับฝังพลอยนะครับอือหือสวยนะวันนี้มีให้เช่าบูชาแน่นอนมีทั้งราคาเบาๆราคาผมยืนยันเลยนะวันนี้นะน่าจะมีแตะได้ถึงหลักหมื่นนะครับน่าจะมีแตะได้ถึงหลักหมื่นนะครับอ้าวมีอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ของเยอะของเยอะเอารุ่นนี้ก่อนเอารุ่นนี้ก่อนนะครับเอารุ่นนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะ Eak Mongkol นี่นะจะขายเวลาจะขายของนี่ไปไกลเลยนะ <laughs> มาลุยนะครับรุ่นแรกนะครับมาเอ้ยอ๋อต้องแกะด้านข้างด้วยนี่นะนะครับเดี๋ยวใช้คัตเตอร์แกะก่อนดีกว่าปึ๊บนะครับเดี๋ยวใช้คัตเตอร์แกะดีๆก่อนปึ๊บมา ฮึบ โอ้นี่อาปากกาลงยาอ๋อผมนึกว่าจะมีอะไรซ้อนนะไม่มีนะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับนี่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 อ่ะเอาขึ้นมาให้ดูชัดๆนะความชัดจริงๆเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดนะครับถ้าชัดจริงๆต้องไปดูในไลฟ์สดนะครับตอกออ่างนี่นะครับบอกเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เหมือน พี เอส จี เอ ปกติแหละนะครับปกติยังไงนะครับถ้า มีงานลงยาแต่ราคาแพงนะครับส่วนมากจะไม่ใช่งานลงยานะครับบอกได้เลยนะครับเจองานลงยาเหรียญแรกนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือนี่นะครับโค้ดดอกบัวนะครับโค้ดดอกบัวร้อยหนึ่งปีนะครับนะครับวัดทานอาหารอยู่อำเภอหนองบัวนะนะครับโค้ดดอกบัวต้องเป็นโค้ดดอกบัวนะนี่นะครับต้องเป็นโค้ดดอกบัวนะ นะครับ หน้าหลวงพ่อพัดแบบนี้เลยนะครับผมบอกก่อนนะ ไข่ปลาที่อยู่ตรงขอบนี่ทั้งหมดนะไปนั่งนับได้เลยนะเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเอ้าอันนี้ได้หลังพัดยศด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะเลขโค้ดสามหลักหนึ่งเก้าสองต่ออ่าตรงนี้เป็นหลังพัดยศด้วยนะครับหลังพัดยศก็คือฉลองสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัดเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับนี่นะครับมีหลังสองแบบหลังยันกับหลังพัดยศนะครับเหรียญเหรียญแรกเหรียญนี้นะครับได้เหรียญไข่ปลานะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับขอบน้ำเงินลงยาจีวรนะครับ นะครับใบรายการเขาก็ซิปมาสักประมาณอ่ากลางกลางเดือนนะครับประมาณสิบห้า สิบหกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะออกแล้วนะครับเป็นใบรายการนะครับเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าใบรายการจะสุดแค่ไหนนะครับมามาดูเหรียญเหรียญนี้นะครับหลังเรียบทีนะ นะครับหลังเรียบทีมานะครับอุ้ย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 ใช่หรือเปล่า หลังเรียบเลขแปดแปดอือหือพิมพ์ครึ่งองค์เนื้อชนวน อือหือสวยแบบสวยแบบต้องอือหือเลยนะครับโค้ดอันนี้โค้ดอะไร นะครับอันนี้เป็นโค้ดดาวกระจายนะครับอืมเป็นโค้ดดาวกระจายเลขแปดแปดเป็นไงเล่าไม่รวยก็ให้รู้ไปนะครับนวะโอ้โหตอนแรกนึกว่าชนวนนะครับนวะเลขแปดแปดก็มานะครับนวะเลขแปดแปดหลังพัดยศอีก เต็มสูบไปเลยนะครับเต็มสูบไปเลยนะครับ เนี่ยนวะออกเลยนะครับออกมาให้พี่ๆได้ดูเลยนะครับมานวะนี่ผมตอนแรกผมนึกว่าชนวนนะนวะองค์นี้ออกเขียวนะครับโอ้นวะออกเขียวนะครับนวะเขาก็มีหลายโซนนะนะครับ เขาคะใหม่หมดเลยนะ นะครับเขาเขาพอเขาจัดลังจัดเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาจัดเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำเนี่ยหยอดไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เอาออกมาคะใหม่อีกนะนะครับแล้วมาให้เราเนี่ยไม่มีการหมายไม่มีการตำหนิไม่มีการบอกอะไรทั้งสิ้นนะครับหมายถึงแต้มตำหนินะไม่ไม่ใช่ตำหนิคือคำว่าคำกล่าวไม่ใช่นะตำหนิคือคำหมายนะ มาลุ้นอีกทีนึงขอให้ขอบแบบตะกี้ทีเถอะนะครับขอบแบบตะกี้นี่มีมีมีเหลืองเลยอ่ะมีเหลืองเลยอ่ะนะครับเอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ เหมือนกันแบบตะกี้อีกแล้วนะครับโอ้ย อะไรเนี่ย เลขโค้ดอยู่ตรงนี้ทองแดงเถื่อน <laughs> ทองแดงเถื่อนอย่างสวยนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพิมพ์ครึ่งองค์ทองแดงเถื่อนอย่างสวยดูดิ ห้าสามห้าหกนะครับโค้ดดอกบัวด้วยนะครับผม นะจำไว้เลยนะโค้ดดอกบัวเนี่ยนะนะครับ ผมว่าโค้ดดอกบัวเนี่ยเจ๋งนะครับเอาหลังพัดยศอีกแล้วนะครับนี่เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะแพงนะครับนะครับตอนนี้ราคาตลาดนะนะปัจจุบันที่ผม ที่ผมผ่านมาล่าสุดเนี่ยเห็นล่าสุดเลยนะนะครับ ลุ้นเนื้อที่สูงที่ต่ำที่สุดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงที่สุดนะตอนนี้ที่ผมเห็นคือลุ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับเขาจะไม่ค่อยเปิดลุ้นสักเท่าไหร่นะครับเขาจะเปิดให้ประมูลนะครับแกะให้ประมูลเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าบิตละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณสี่ร้อยเปิดเปิดละสี่ร้อยยี่สิบ นะครับเนื้อล่างสุดก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยขึ้นไปนะครับเนื้อล่างสุดจะอยู่ที่สี่ร้อยขึ้นไปแล้วก็ไปลุ้นเนื้อเอาถ้าเขาเปิดประมูลขึ้นมาเนี่ยอ่าเปิดพอเปิดเห็นหน้าพระปุ๊บถ้ามีลงยาปุ๊บก็อ่ะไปเลยนะครับราคาก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้วแต่ที่จะจบที่เท่าไหร่นะครับมาขอเขียวเขียวให้ลุ้นอีกสักทีนะนะครับขอเขียวเขียวให้ลุ้นอีกสักทีนะถ้าตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะ ถ้าถ้าตรงเปิดมาปุ๊บแล้วขอบตรงนี้เป็นเลขเจ็ดเลขเดียวนะ ทองแดงมันปูโค้ดดอกบัวนะครับโค้ดบัวนะครับนี่นะครับโค้ดดอกบัวนะครับทองแดงมันปูพิมพ์ครึ่งองค์นะครับไปนับขอบนะเจ็ดสิบเจ็ดไข่ปลานะครับนี่นะครับยันมหาพุทธซ้อนนะครับ ยันแบบสุดยอดเลยนะครับ เป็นยันเดียวที่อยู่กับที่อยู่ในเหรียญเหรียญปีสามห้าเหมือนกันเลยนะครับยันเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเลขโค้ดหนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับ นี่ขนาดดูนี่ขนาดเนื้อทองแดงนะทองแดงมันปูนะดูความเงาความวาววาวนะครับฟึบนะครับส่องดูหน้าหลวงพ่อนะครับใครไม่เคยเห็นหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะนี่แหละนะครับช่างช่างบิ๊กบางใหญ่นะนี่แหละแกะพิมพ์ให้แบบนี้เลยนะครับนี่โค้ดดอกบัวหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ สวยจริงๆนะครับแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบพิมพ์เต็มองค์นะบางคนก็ชอบพิมพ์ครึ่งองค์แต่ส่วนตัวผมนะนะครับบางเนื้อชอบพิมพ์เต็มองค์บางเนื้อชอบพิมพ์ครึ่งองค์นะแล้วแต่เนื้ออีกนะเออนะครับแล้วแต่เนื้ออีกนะโอ้ Eak Mongkol นี่หลายใจนะอืออย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับความสวยรสนิยมมันต่างกันนะครับมานะครับอุ้ยองค์นี้ออกทองทองน่าจะเป็นทองเหลืองแน่เลยอ่ะน่าจะเป็นทองเหลืองแล้วแหละถ้ามาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเนื้อทองเหลืองนะใช้แทนเนื้อทองคำนะนี่นะครับใช้แทนเนื้อทองคำเลยนะนี่นะครับนี่นะครับใช้แทนเนื้อของทองคำเลยนะครับ นะหลังพัดยศนะครับหลังพัดยศนะครับเนื้อทองทิพย์อ่ะตอกประพานเป็นเนื้อทองทิพย์นะเลขโค้ดอะไรเนี่ยนะครับเลขโค้ดอะไรเนี่ยนะครับ สี่ เอาแปดสามห้านะครับแปดสามห้านะครับแปดสามห้านะใบรายการยังไม่ออกนะครับใจเย็นนะใบรายการยังไม่ออกถ้าใบรายการออกนะรู้เรื่องเลยนะครับถ้าใบรายการออกนี่รู้เรื่องแน่ๆนะครับเพราะเพราะว่านะครับก็สามร้อยลังนะครับก็ก็มีสูงสุดก็ประมาณสามร้อยเหรียญเนาะแต่ถ้าเป็นลงยาเป็นตัวพิเศษเนี่ยเขาเห็นแว่วๆมามีแค่ห้าสิบเหรียญก็มีนะ นะครับอย่างเนื้อเนื้อที่ที่แถมแลกทองคำเนี่ยมีแค่สองเหรียญนะครับ เต็มองค์หรือเปล่าเต็มองค์มาเลขเจ็ดมาหน่อยมา เลขเจ็ดอยู่ตรงหูเหรียญเนี่ยจบเลยนะ เลข โอ้โหสามหลักโอ้โหชนวนมะเนี่ย ชนวนลงยาจีวรนะครับอย่างที่บอกนะครับเข้มขังมากๆเนี่ยอย่างเนื้ออย่างเงี้ยจะไม่ชอบโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ยนวะหรือชนวนชนวนเหรอเนี่ยดูขึ้นแบบ ไล่เฉดอย่างเงี้ยอย่างกับเนื้อนวะเลยนะครับตรงนี้ตอกชอช้างนะเป็นเนื้อชนวนนะครับ นี่นะครับเนื้อชนวนนะเนื้อชนวนลงยาจีวรนะองค์นี้นี่แบบ นะดูกันเอาเองแล้วนะครับความสวยความงามนะครับบอกแล้วนะครับเหรียญจะดีเหรียญจะดังนะครับมองไปปุ๊บต้องรู้ก่อนว่าเป็นพระเกจิท่านไหนนะครับนี่นะครับไม่นี่ไม่ต้องบอกอะมองไกลๆก็รู้ว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะครับเอ๊ะตรงจีวรต่อโค้ดอะไรนอกจากโค้ดดอกบัวที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยต่อโค้ดศาลาเข้าไปอีก ยังไม่เห็นเลยนะเพิ่งเห็นองค์แรกเนี่ยนะโค้ดศาลาด้วยนะ นะครับพื้นฐานรุ่นนี้น่าจะเป็นโค้ดดอกบัวนะครับแล้วโค้ดศาลาก็จะมีมีเข้ามา เนี่ยเพิ่งเห็นองค์แรกนะครับโค้ดศาลาเพิ่งเห็นองค์แรกนะครับ เนื้อทองทิพย์มีโค้ดดอกบัวหรือเปล่า เนี่ยนะครับก็คือโค้ดพื้นฐานก็จะเป็นโค้ดศาลาเนาะเอ้ยเป็นโค้ดดอกบัวนะครับโค้ดพื้นฐานเลยนะครับแต่ยังไม่เห็นโค้ดศาลานี่ตัวงานลงยาตรงนี้นะครับตัวงานลงยาตัวนั้นนะครับเป็นมีโค้ดศาลา นะครับฟึบแสดงว่าถ้ามีโค้ดศาลาเนี่ย เตรียมเก็บได้เลยนะครับ มาลุยกันนะครับขอเลขเจ็ดอยู่ตรงหูเหรียญซะหน่อยโอ้อันนี้ลงยานี่ลงยาแบบโอ้โหทองทิพย์ลงยาน้ำเงินขอบแดงนะครับดูงานลงยาดิลงยาคุยพื้นได้สวยงามมากๆนะครับนี่คือเนื้อทองทิพย์นะนะครับ นี่คือล่าสุดที่ผมเห็นเขาประมูลกันนี่คือหลักพันแล้วนะเนี่ยเนื้อทองทิพย์นะนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับปึ๊บเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดหลังพัดยศอีกแล้วนะครับเนื้อทองทิพย์เลขโค้ด หนึ่งสาม เก้านะครับหนึ่งสามเก้านะครับ ต่อโค้ดดอกบัวด้านหลังนี่นะเห็นไหม เอองานลงยานะครับเห็นไหมจะไม่ค่อยมีงานลงยานะเห็นไหมเปิดมาเนี่ยเจ็ดเหรียญสองสี่หกเจ็ดเจ็ดเหรียญมีงานลงยาอยู่สองเหรียญเนี่ยอ่ะดูดิเนี่ยนะ นะครับนะครับนี่เห็นไหมนะครับเปิดมาเนี่ยมีงานลงยาอยู่สองเหรียญนะครับสามเหรียญเอาลงยาจีวรอ่ะนับด้วยไหมถ้า ถ้าไม่นับไม่เป็นไรมาลุยกันต่อนะครับอีกสามเหรียญแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญแถมยกลังที่เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินทั้งหน้าและหลังกันนะครับโอ้โหนะครับเฮกกี้เห็นส่องแบบสะท้อนแสงกล่องออกมาเลยนะครับว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะ เนี่ยนะครับโอ้โหเต็มองค์ใช้แทนเนื้อทองคำได้เลยนะ นะครับแวววาวมากๆนะครับหลังพัดยศด้วยเดี๋ยวดูเลขโค้ดก่อนนะครับดูเลขโค้ดก่อนนะครับฟื้บนะครับซูมเข้ามาแล้วเลขโค้ด เจ็ดแปดสี่นะครับนี่นะครับโอ้โหพิมพ์เต็มองค์ก็แล้วแต่คนชอบนะนี่นะครับถ้าได้เป็นคู่ก็ก็ดีเลยนะครับเต็มองค์ครึ่งองค์นะครับเนื้อทองทิพย์เนี่ยใช้แทนเนื้อทองคำได้เลยนะแบบ ทองทิพย์รุ่นนี้คือแบบสุกสกาวมากนะเห็นไหม นะครับไม่รู้ว่า มุมกล้องเนี่ยจะเห็นชัดแสงชัดมากน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าถ้าพี่ๆได้ไปนะเอาไปส่องเอาไปดูนะโอ้คล้ายๆกันเลยนะเนื้อเนื้อทองคำอะนะ นะครับผมไม่ได้บอกว่าเหมือนนะแค่คล้ายๆเฉยนะผมบอกแค่คล้ายๆเฉยนะลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ราคาต่างกันลิบลับนะครับราคาต่างกันลิบลับเลยนะครับเนื้อทองคำตอนนี้เขารับซื้อนะครับอ่าผู้สร้างรับซื้ออยู่ สองแสน บาทเออเอาดิแต่เนี้ยไม่น่าจะถึงพันนะ <laughs> ไม่น่าจะถึงพันนะครับเออนะครับดูราคาก็ต่างกันแล้วนะครับมาลุยต่อนะครับฟึบนะครับขอเฮ้ยอ้าวมีฟองน้ำมีฟองน้ำเอาไว้ก่อนไม่รู้เป็นเนื้อเงินอะไรเอ่ยหน้ากากทองคำหรือเปล่ามีฟองน้ำด้วยนะครับมาดูเหรียญนี้ก่อนฟึบนะครับมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าทองแดง หรือหลังเรียบ เฮ้ยมีโค้ดศาลาตรงนี้ มีโค้ดศาลา ลงยาจีวรไงเรานะครับลงยาจีวรไงเราบอกแล้วถ้ามีโค้ดศาลาต้องพิเศษนะครับมีโค้ดศาลาต้องพิเศษนะครับมีโค้ดศาลาสองอันเลยด้วยเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อทองแดงทำไมมีโค้ดศาลาสองอันเลยเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนดูเนื้อนี้ก่อนเนื้อชนวนมีโค้ดศาลาอันเดียวนี่ มีโค้ดศาลาตรงสังคติด้านในนี่อันเดียวนี่นี่เนื้อชนวนนี่มีโค้ดศาลาตรงนี้ด้านหลังมีไหม ไม่มีด้านหลังไม่มีเอ้ยอันนี้ทำไมมีโค้ดศาลาสองอันเดี๋ยวมาดูกันอะไรพิเศษนะครับเดี๋ยวมาดูกันอะไรพิเศษนะครับ นี่โค้ดศาลาสองอันตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นโค้ดศาลาตรงนี้แล้วโค้ดดอกบัวนะครับอ้าวอะไรพิเศษนะครับ ฟึบนึกว่าหลังเรียบ <laughs> นึกว่าหลังเรียบถ้าหลังเรียบจะมีตอกตรงนี้เลยนะครับเลขเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูเลขโค้ดก่อนนะครับ ทองแดงลงยาทองแดงดอเด็กสองตัวเป็นทองแดงลงยานะครับลงยาจีวรนะเจ็ดศูนย์เก้านะครับอ๋อ หลังยันหรือเปล่า <laughs> นะพระออกวันแรกก็อย่างเงี้ยนะครับเดาไปสุ่มมั่วไปหมดนะครับเดาสุ่มมั่วไปหมดนะพระออกวันแรกนะมาลุ้นสุดท้ายอ่าลุ้นสุดท้ายที่แกะแล้วนะครับ โอ้โหมามาดิมานะครับไม่ได้หน้ากากทองคำนะครับแต่องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับให้ดูก่อนนะองค์นี้นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับลงยาจีวรนะครับห่วงเชื่อมทองคำนี่นะครับโอ้โหอันนี้หลักหมื่นนี่เขาจบกันหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวมาดูเลขกันเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขกันนะครับเดี๋ยวมาดูเลขกันนะครับเนื้อเงินนะเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแน่นอนนะครับถ้าใส่โฟมมานี่ตอกงองูนะครับเห็นไหมเนื้อเงินห่วงทองคำนะครับเนื้อเงินห่วงทองคำนะครับมาดูเลขโค้ดนะครับเนื้อเงินห่วงทองคำนะครับ ฟึบ ฟึบหนึ่งเอ้ยสี่พอแล้วไม่ต้องมีแล้วโอ้มีเลขอีกสี่เจ็ด สี่สิบเจ็ดนะครับอือนะครับปีพศเกิดใครนะครับสี่เจ็ดนะ เตรียมตัวได้เลยนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับห่วงเชื่อมทองคำนะครับต่อกองงูทอทหารนะครับเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำก็มานะครับเดี๋ยวผมผมแกะแกะให้ดูก่อนมาแกะให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำนะครับโอ้โห นะครับสุดไปเลยนะครับเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำนะครับเดี๋ยว นี่นะครับนะต้องเบาๆหน่อยนะเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำนะครับออกมาแล้วเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับไข่ปลาพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเนื้อเงินห่วงเชื่อมตรงนี้เป็นห่วงเชื่อมทองคำนะครับต่อโค้ดสองอันตรงนี้นะครับเป็นโค้ดศาลานี่บอกแล้วถ้ามีโค้ดศาลาเนี่ยพิเศษแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นยันนะครับ เป็นยันนะครับ นี่นะครับดาวกระจายเป็นยันนะครับเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำลงยาจีวรนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นด้านหลังเป็นพัดยศด้วยนะครับเลขโค้ดสี่สิบเจ็ดนะครับเลขโค้ดสี่สิบเจ็ดตอกทหารนองูตรงนี้อันนี้ไม่มีโค้ดดอกบัวนะนะบอกแล้วถ้ามีโค้ดศาลาเนี่ยจะเป็นพิเศษ นะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับแล้วมาดูเนื้อเนื้อสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับเหรียญสุดท้ายที่จะผมจะเปิดในวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญนี่เลยนะครับโอ้โหซูมอะไรไปขนาดนั้นนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญสมนาคุณยกลังในนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินทั้งหน้าและหลังด้านหลังเป็นพิมพ์พัดยศด้วยนะครับหน้ากากเงินพิมพ์พัดยศด้วยนะครับมาดูความสวยงามกันมาลุ้นว่าเอกมงคลจะได้เป็นพิมพ์เต็มองค์หรือพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์หรือพิมพ์ครึ่งองค์นะครับก็แล้วแต่ชอบนะบางคนก็ชอบพิมพ์เต็มองค์บางคนก็ชอบพิมพ์ครึ่งองค์นะครับมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ฟึบฟืบนะครับฟึบฟืบนะครับแสดงว่าอันนี้ ลังนี้ถ้ามีถ้ามีเนื้อเงินแบบนี้แล้วก็จะไม่มีเนื้อทองคำอ่าเนี่ยผมสรุปได้อย่างนี้นะถ้าองค์นี้ถ้าลังนี้มีเนื้อเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำแบบนี้แล้วไม่น่าจะมีเนื้อทองคำแล้วนะครับไม่น่าจะมีเนื้อทองคำแล้วนะครับ มาลุยนะครับเดี๋ยวซูมกล้องก่อนไม่ชัดนี่มา เอา ครึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะมาเดี๋ยวดูเลขโค้ดก่อนนะครับ ดูเลขโค้ดก่อนนะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะเดี๋ยวตัดให้ดูก่อน ลุ้นเลขโค้ดกันนะครับด้านหลังนะ นะครับ ฟึบ นะครับตัดเฉียงเฉียงนะจะได้ไม่โดนนะ โอ้โหดูความสวยงามนะครับเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากเงินนะครับเอ้ยเนื้อนวะนะครับโอ้ไปกันใหญ่แล้วนวนวะลงยาแดงหน้ากากเงินทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะครับมาดูลุ้นเลขโค้ดกัน นะมาดูลุ้นเลขโค้ดกันเอาซูมฟึบ เก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้านะครับนี่เห็นไหมตอกเนื้อเงินนะครับด้านหลังก็เป็นพัดยศอย่างนี้ด้วยนวะตอกงองูสองตัวเป็นหน้ากากเงินทั้งหน้าและหลังนะครับเลขโค้ดอยู่ตรงนี้เก้าสิบสี่ไม่ใช่เก้าสิบห้านะเก้าสิบสี่นะครับเห็นไหมด้านหลังเป็นพัดยศนะครับพัดยศหน้ากากหน้ากากเงินที่พัดยศด้วยนะครับด้านหน้านะครับนี่คือเนื้อนวะนะครับเป็นหน้ากากเงินที่ด้านหน้าด้วยลงยาแดงคุยพื้นด้วยกับเนื้อนวะนะครับ สุดๆไปเลยนะครับสุดๆไปเลยนะก็วันนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับลังนี้ไม่น่าจะมีเนื้อทองคำแล้วแหละนะครับเพราะว่ามีเนื้อเงินหน้ากากเนื้อเงินห่วงเชื่อมทองคำไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมนะครับคืนนี้นะครับคืนนี้พบกันนะครับเวลาสองทุ่มสามสิบนาทีนะครับใครที่ยังไม่เคยแอดไลน์เอกมงคลนะครับนี่นะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็เนี่ยด้านหน้านี้เลยนะครับ แอด Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับก็ยังไงวันนี้คืนนี้ฝากด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับมีหลายรุ่นนะครับเจ้าสัวนะครับแล้วก็พระผงนี่ราคาเบาๆเลย นะครับราคาเบาๆเลยเขาเขาเล่นกันเท่าไหร่ตอนนี้นะครับหารครึ่งไปเลยนะครับเขาเล่นกันเท่าไหร่ตรงนี้หารครึ่งสำหรับช่องเอกมงคลให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับวันนี้เอกมงคล ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสองทุ่มสามสิบนาทีนี้ต้องลาไปกับนะครับสองเหรียญนี้แน่นอนนะครับเป็นไปเป็นเหรียญอื่นไปไม่ได้นะครับเป็นเหรียญอื่นไปไม่ได้ต้องเป็นสองเหรียญนี้นะครับพิมพ์ครึ่งองค์แบบสวยเลยนะครับนี่นะครับซูม ฟึบนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ สวยจริงๆเลยเนี่ย